สรุปให้พอดแคสต์ พอดแคสต์ที่จะมาสรุปหนังสือให้ทุกคนเข้าใจได้ง่ายๆ โดยเพจสรุปให้ เพราะเราตั้งใจทำให้ง่าย สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่สรุปให้พอดแคสต์นะคะ สำหรับพอดแคสต์ในตอนนี้มิ้นจะมาสรุปหนังสือที่ชื่อว่า แค่จัดการเสียงเล็กๆข้างในไม่ว่าทำอะไรก็สำเร็จ ยี่สิบเอ็ด เทคนิคที่จะป้อนโปรแกรมใหม่ในหัวของคุณภายใน สามสิบ วินาที หนังสือเล่มนี้นะคะ จะเปลี่ยนตัวคุณให้รู้จักความสำเร็จได้อย่างไม่ยาก เพียงเรียนรู้แล้วจะพบว่าแค่จัดการเสียงเล็กๆข้างในไม่ว่าทำอะไรก็สำเร็จค่ะ หนังสือเล่มนี้นะคะ จะเป็นการรวบรวมเรื่องราวแล้วก็ประสบการณ์ในการกำจัดเสียงเล็กๆในหัวของแบลร์ซิงเกอร์หรือว่าผู้เขียนหนังสือเล่มนี้นะคะ และผู้เข้ามาในชีวิตของคุณแบลร์ ความสำคัญของการมีสติรู้ว่าเสียงในหัวของเราคืออะไรอะค่ะ มันจะเป็นการเพิ่มโอกาสสู่ความสำเร็จนะคะ เหมือนที่คุณแบลร์ซิงเกอร์กล่าวไว้ว่า ระยะทางระหว่างความสำเร็จกับตัวคุณห่างกันแค่ใบหูทั้งสองข้าง หมายถึงว่าเมื่อเรามีสติรับรู้ถึงเสียงในหัวที่เกิดขึ้นนะคะ เสียงในหัวที่พยายามจะหยุดเราจะเงียบไปนะคะ เมื่อเรารู้ว่าอะไรที่หยุดเราไว้ ไม่ให้เราทำตามความฝัน เราจะสามารถแก้ปัญหานั้นจากต้นเหตุค่ะ ด้วยการ ทิ้งมันไปนะคะ แล้วก็สิ่งที่เป็นหัวใจของหนังสือเล่มนี้นะคะ คือบทที่สิบ ซึ่งเป็นบทที่บอก ยี่สิบเอ็ด เทคนิคในการโปรแกรมสมองของคุณใหม่เพื่อจัดการสิ่งในหัวนะคะ เทคนิคเหล่านี้เนี่ยเป็นเทคนิคที่ง่ายและมินเชื่อว่าทุกคนน่าจะทำได้จริงนะคะ สำหรับประโยชน์ที่ได้รับจากหนังสือเล่มนี้นะคะ มินจะขอออก มินจะขอแบ่งออกเป็น สาม เทคนิคนะคะ ที่ทุกคนสามารถนำไปใช้ได้จริงนะคะ สาม เทคนิคนี้เนี่ยคือ หนึ่ง การเฉลิมฉลองในทุกสถานการณ์ การที่เราฝึกตัวเอง เฉลิมฉลองดีใจให้กำลังใจตนเองเมื่อเราทำสำเร็จนะคะ หรือว่าในภาษาอังกฤษเนี่ยเขาจะเรียกว่า small wins นะคะ หรือว่าเป็น สะสมชัยชนะเล็กๆน้อยๆนะคะ ที่เราทำในทุกวัน เช่น อุ๊ย วันนี้ตื่นเช้า วันนี้ได้ตื่นมากินน้ำได้ดื่มน้ำอุ่น ได้โยคะ ได้ทำอาหารเช้าให้ตัวเองกิน อันเนี้ยค่ะ คือก็เป็น ถือว่าเป็นชัยชนะเล็กๆน้อยๆนะคะ ที่เราสามารถจะภูมิใจ แล้วก็อาจจะบันทึกลงไปใน สมุดบันทึกของเราได้นะคะ ถ้าเราหมั่นสะสมความสำเร็จหรือว่าชัยชนะแล้วก็ความภาคภูมิใจในตัวเอง เหล่านี้บ่อยๆอะค่ะ โดยที่ไม่จำเป็นจะต้องให้ใครมา รับรองหรือว่าอนุญาตให้เราสะสมความสำเร็จเล็กๆนี้นะคะ เราทำได้ทุกวันเนาะ ถ้าเราหมั่นทำเนี่ยค่ะ เราก็จะรู้สึกดีเวลาเราอยู่ในภาวะที่จมดิ่งนะคะ เทคนิคที่สองนะคะ คือการพูดว่าหยุด ทุกครั้งที่เรามีสติรับรู้เท่าทันความคิดที่เราไม่ ที่มันไม่สนับสนุนเราอะค่ะ ในวันหนึ่งที่เราไม่มีสติอ่ะมันจะมีความคิดที่มันขึ้นมาในหัวตลอดว่า เมื่อไรก็ตามที่มีความคิดเชิงลบให้เราตะโกนออกมาว่าหยุด คือมันอาจจะฟังดูแปลกนะคะแต่ว่าถ้าหากได้ทดลองเนี่ย คุณจะเห็นว่าความคิดเชิงลบนั้นนะคะมันจะหายไป อันนี้อยากให้ทดลองดูนะคะและเทคนิคที่สามค่ะคือการเฉลิมฉลองความล้มเหลวนะคะสำหรับคนที่กลัวความล้มเหลวแล้วก็คิดว่าความล้มเหลวเนี่ยมันคือความผิดพลาดจริงๆแล้วความล้มเหลวมันคือการที่เราไม่ทำอะไรนะคะแล้วก็ไม่เคยผิดพลาดต่างหากนะคะคือทุกครั้งที่เราล้มเหลวเนี่ยคุณแบลร์ซิงเกอร์นะคะเขาบอกว่าเรากำลังเติบโตและเรียนรู้ดังนั้นนะคะทุกครั้งที่ลงมือทำอะไรก็ตามนะคะแม้ผลลัพธ์จะไม่ใช่ อย่างที่เราคิดนะคะแต่ว่าเราก็ควรเฉลิมฉลองการเติบโตแล้วก็เรียนรู้ทุกครั้งนะคะ เหมือนทุกครั้งที่เราลองทำอะไรแล้วมันเฟลมันไม่ได้ผลค่ะก็ให้เราบอกว่าเออก็ก็ดีแล้วนี่เราจะได้เรียนรู้ว่าครั้งหน้าเราจะต้องไม่ทำแบบนี้หรือว่าเราไม่เหมาะกับการทำอาชีพนี้หรือไม่เหมาะกับการทำงานอดิเรกแบบนี้นะคะจริงๆในหนังสือเล่มนี้ยังมีอีกหลายเรื่องนะคะที่เกริ่นไปตอนแรกก็คือเขาจะมีทั้งหมดยี่สิบเอ็ดเทคนิคนะคะถ้าใครอยากอ่านเทคนิคอื่นๆก็สามารถตามไปอ่านจากหนังสือเล่มนี้ได้เลยนะคะคือเทคนิคอื่นๆเนี่ยสามารถนำมาปรับใช้กับชีวิตของเราทุกคนได้นะคะ หวังว่าทุกคนจะได้ประโยชน์จากพอดแคสต์ในตอนนี้พบกันตอนหน้าสวัสดีค่ะ ติดตามสรุปให้ได้ที่ Facebook YouTube และ Blockdit ค่ะเพราะเราตั้งใจทำให้ง่าย